สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักครับ กับอุปนิสัยของคนเกิดปีชวด และดวงชะตาที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีชวด หรือปีหนูนะครับ ธาตุกำเนิดของปีชวดนะครับ คือธาตุน้ำ อุปนิสัยของคนเกิดปีชวด หนูชอบอยู่กันเป็นฝูง ฉลาดปราดเปรื่อง สุภาพเป็นนิสัย คุณมีสังคมกว้างขวาง คอนเน็กชันเพียบ แต่ที่จะให้ใครเข้ามาคุกวงใน คบหากันได้ลึกๆนี่ เรียกได้ว่าน้อยครั้งจริงๆ คุณอาจดูเหมือนเป็นคนอดทน และไม่กังวลกับโลกที่กำลังจะแตก แต่ภายใต้หน้าฉากที่ดูสบายๆนั้น คุณค่อนข้างจะขี้กังวล คุณชอบความเป็นส่วนตัว และอยู่คนเดียวได้สบาย ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณโดยไม่ได้รับเชิญ รับรองว่าจะหน้าเหวอหรือจะเหวอด้วยฝีปากคมๆของคุณ คนปีชวดมีความเป็นตัวของตัวเองสูง คุณเป็นคนดื้อ ชอบแก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้องมีใครสั่ง เหมาะจะทำกิจการส่วนตัวที่ไม่มีใครมาข่มหรือมาทำให้คุณปวดหัว พ่อแม่ปีชวดเป็นพ่อแม่ที่ชอบเล่นกับลูก ชอบยุลูกให้สนใจอะไรใหม่ๆที่ท้าทาย ถ้าลูกคุณชอบอะไรไม่เหมือนใคร แทนที่จะห้ามปราม คุณจะยุและเล่นกับลูกเสียด้วย เรื่องความรักคุณคนปีหนูจะเป็นคู่รักที่มีเสน่ห์ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองได้รับความเอาอกเอาใจ หรือถ้าได้รับคำมั่นสัญญาต่อกันแล้ว คนปีหนูก็จะเอาใจเก่งใส่ใจ และซื่อสัตย์มาก คนเกิดปีชวดเป็นคนธาตุน้ำ ซึ่งสัมพันธ์กับไตกระเพาะปัสสาวะ กระดูกและหู ความผิดปกติของอวัยวะต่างๆเหล่านี้ จะมีผลกับสุขภาพของคุณค่อนข้างมาก ความกลัวหรือตกใจมากเกินไป รวมทั้งการกินเค็ม ก็จะส่งผลต่อสุขภาพของคุณมากเช่นเดียวกัน ต้องระวังเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับ รายละเอียดของหนูแต่ละปีนะครับ 1. หนูบนคานบ้าน หรือหนูทอง สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2443 และพ.ศ. 2503 หนูบนคานบ้าน ทำนายว่าคานบ้านเป็นโครงสร้างเหล็ก และอยู่ในตำแหน่งเหนือศีรษะ คนจีนถือเป็นตำแหน่งสำคัญมากๆในบ้าน ถือว่าคุณเป็นคนฉลาดกล้าหาญ มีคุณสมบัติผู้นำ ผู้คนรอบข้างบอกว่าคุณเป็นพี่ใหญ่ จริงใจคบได้ ขอฝากชีวิตจิตใจไว้กับคุณ และจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกในยามที่พวกเขาลำบาก บางครั้งคุณก็ช่วยผลักดันคนอื่นจนได้ดี แต่คุณกลับรู้สึกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร คุณมีเพื่อนมาก ใครๆก็รักคุณ และพร้อมเสมอที่จะสนับสนุนในเรื่องต่างๆ คุณมีบุญเกื้อหนุน เพราะคุณช่วยเหลือคนอื่นไว้มาก แถมดวงของคุณยิ่งแก่ยิ่งฉลาดยิ่งร่ำรวย รวยทั้งทอง รวยทั้งเพื่อนและคุณธรรม คุณเป็นคนรวยที่สถาบันการเงินไม่จัดอันดับ แต่คือก็รวย แต่ปราชญ์ทุกยุคให้การสรรเสริญชีวิตในครอบครัว อาจจะไม่หรูหราฟู่ฟ้าแต่ก็สงบและสง่างามด้วยความเคารพนับถือจากคนในบ้านและวงสังคม คู่ชีวิตจะให้เกียรติในความดีและความสามารถของคุณ 2. หนูบนภูเขา หรือหนูน้ำ สำหรับผู้ที่เกิดปีพ.ศ. 2455 และพ.ศ. 2515 หนูบนภูเขา คือคนที่มีดวงแบบหนูบนภูเขา เป็นดวงแบบเดียวกับหนูที่หากินต่างถิ่นแดนไกล ถึงจะหิวจะกลัว ก็ต้องหาอาหารยาไส้ และเพิงเล็กๆไว้ซุกหัวนอนจนได้ ด้วยความลำบากที่ต้องผจญมาตั้งแต่วัยเด็ก ทำให้คุณชอบทำอะไรด้วยตัวเอง และไม่ค่อยไว้ใจใคร ถ้าคุณลดนิสัยนี้ลงบ้าง ชีวิตคุณจะมีสุขมากขึ้น ให้ถือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ถ้าไม่จมอยู่กับมัน ก็จะเป็นจุดแข็งทำให้คุณแข็งแกร่งกว่าคนอื่น แต่ถ้ายังเก็บมาคิด ก็จะกลับกลายเป็นจุดอ่อนให้คุณ เป็นคนที่เปราะบางกว่าคนอื่นเช่นกัน แค่เปลี่ยนความคิดคุณก็จะมีอนาคตที่เปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามเลยทีเดียว ดวงวันหน้าจะดีเมื่อคิดพูดและทำวันนี้ให้ดีที่สุด ด้านการเงินตอนอายุยังน้อย ชีวิตค่อนข้างขาดแคลนไปเสียทุกอย่าง ทั้งการเรียนครอบครัวสุขภาพ แต่พออายุมากขึ้น คุณจะมีเงินทองมากขึ้นตามอายุ และคุณจะเป็นคนแก่ที่อารมณ์ดีทีเดียว ส่วนความรักก็ต้องรู้จักปลดระวางความระแวงที่ประจำการอยู่ในจิตใจ และเชื่อใจคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณมากขึ้น ความสัมพันธ์คุณจะได้ราบรื่นตลอดไป 3. หนูบนหลังคาหรือหนูไม้ สำหรับผู้ที่เกิดปีพ.ศ. 2467 และพ.ศ. 2527 คุณเป็นหนูที่ชอบโชว์ตัวให้เป็นเป้าสายตาของใคร โดยไม่กลัวอันตรายว่าใครจะไล่จับหนูอย่างคุณ ดวงของคุณเกี่ยวโยงกับฤดูใบไม้ผลิ ชีวิตคุณก็เลยสดใสมีชีวิตชีวาเหมือนใบไม้ผลิตอนต้นฤดู บางทีคุณก็ทำอะไรตามใจ ไม่ค่อยได้คิดหน้าคิดหลัง ใครๆก็ชอบอยู่ใกล้ๆคุณ แต่คุณเป็นคนอารมณ์เสียง่าย เผลอทำร้ายจิตใจชาวบ้านอยู่บ่อยๆ ความดื้อรั้นโดยกำเนิดของหนูเป็นได้ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน แล้วการที่ชอบทำอะไรเสี่ยงๆ ก็เป็นจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน หนูที่เกิดปีนี้ค่อนข้างมีน้ำอดน้ำทน ไม่ชอบทำงานหนัก และไม่ชอบเอาหัวใจที่รักอิสระไปหมกมุ่นกับอะไรนานๆ เรื่องเพื่อนฝูงคุณคบแต่คนที่ชอบอะไรคล้ายๆกัน ชอบความสนุกสนานเฮฮาของคุณ และทนกับความบ้าพลังของคุณได้ คุณเป็นเพื่อนที่ดี แต่กับเรื่องครอบครัวต้องปรับปรุงอีกเยอะเลย เพราะคนที่บ้านเขาลงความคิดเห็นว่าคุณเก่ง แต่เป็นตัววุ่นวายไม่ยอมโต ชอบโชว์ออฟ แต่เวลาทำอะไรพลาด ชอบมาอ้อนขอความเห็นใจเหมือนเด็กๆ 4. หนูกลางทุ่งนาหรือหนูไฟ สำหรับผู้ที่เกิดปีพ.ศ. 2479 และพ.ศ.
2539 หนูกลางทุ่งนา คุณเป็นหนูเผชิญโชคที่ชีวิตมีประสบการณ์โชกโชน ชอบเสี่ยงอันตราย แต่ใช้สติปัญญาเอาตัวรอดได้ทุกที คุณเป็นคนพูดจริงทำจริง ไฟแรงจนเผาตัวเอง และยังเผื่อแผ่สะเก็ดไฟไปโดนชาวบ้านด้วย ความฮอตสุด ของคุณจะกลายเป็นความอบอุ่น ให้ใครต่อใคร ชอบอย่างไม่ต้องลุ้น ชีวิตในวัยเด็กของคุณค่อนข้างมีปัญหา แต่พอแก่ตัวลง ประสบการณ์ชีวิตจะทำให้คุณเป็นคนที่เข้าใจโลกได้ดีขึ้น และมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง ส่วนเรื่องการเรียน คุณไม่ชอบนั่งเรียนในห้องสี่เหลี่ยม แต่เรื่องนี้ไม่เป็นปัญหา เพราะคุณเป็นคนมีสติปัญญาเอาตัวรอดได้ และสร้างตัวเองได้อยู่แล้ว เรื่องความรักต้องระวังให้มาก เพราะโดยพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนใจนักเลง รักแรง เกลียดแรง แถมใจร้อน โอกาสกระทบกระทั่งกับคนที่คุณรักจึงมีสูง ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังมาก เพราะจะกระทบไปถึงเครือญาติด้วย ถ้าคุณใจเย็นลงนิดและพูดจาถนอมน้ำใจคนอื่นบ้าง ชีวิตคู่ของคุณจะดูดีและมีความสุขพอสมควร หนูในยุ้ง 5 นะครับ หนูในยุ้งหรือหนูดิน สำหรับผู้ที่เกิดปีพ.ศ. 2491 และพ.ศ. 2551 คุณเป็นคนสบายๆ อยากไปไหนก็ไป และยังเป็นคนมีโชค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็จะได้ดีตลอด คุณเป็นหนูวิชาดีมีความรู้ แถมยังมีเหลือกินเหลือใช้ จะลงทุนอะไรก็เก็บเกี่ยวกำไรงาม กับเพื่อนฝูงคุณก็รักเพื่อนนะ แต่บางทีก็เผลอแสดงความเขี้ยวออกมา พยายามอย่าให้เกิดบ่อย เพราะต้องนึกถึงวันข้างหน้าว่าเพื่อนฝูงนี่แหละจะกลับมาช่วยเหลือคุณ บางทีผลประโยชน์ก็ไม่ได้มาในรูปตัวเงินเสมอไป มิตรภาพมีราคาสูงกว่าเงินตราทุกสกุลในโลก เรื่องความรักคุณค่อนข้างรักสบาย คุณชอบรักที่มั่นคง สบายๆไปเรื่อยๆ แต่ถ้าจะมีลูก คุณเองไม่ใช่คนรักเด็กสักเท่าไหร่ บางทีออกจะรำคาญเสียด้วยซ้ำ เรื่องการเงินไม่มีอะไรน่าห่วง เพราะหนูที่เกิดปีนี้เก็บเงินเก่ง บั้นปลายชีวิตจะมีเงินมาก ข้อดีของหนูตัวนี้คือ แม้จะให้คุณค่ากับการเก็บเงินเก็บทอง สร้างเนื้อสร้างตัวมากขนาดไหน แต่ก็จะให้คุณค่ากับมิตรภาพมากกว่าเสมอ แต่อย่าลืมนะครับ สำหรับดวงที่ทำนายไปนะครับ หรืออุปนิสัยไม่ว่าจะดีหรือจะเลวนะครับ อย่างไรแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวของแต่ละบุคคลนะครับ หากเรายังหมั่นทำความดีนะครับ สะสมบุญบารมี ประพฤติตนอยู่ใน ศีล 5 ศีล 8 นะครับ เชื่อว่า ทุกอย่างนะครับ ก็จะทำให้คุณราบรื่นชีวิตก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ